ผมได้ขับรถดำถอยรถดำล่วงตรงนี้ แล้วมันขึ้นไม่ได้นะผมแล้วทีนี้เราจะทำยังไงขาชี้ฟ้ากันเลยทีเดียว นะครับผมแม่งานยากแล้วทีนี้เดี๋ยวเราต้องไปเอารถไถมาดึงนะจะดึงขึ้นหรือเปล่าจะเป็นยังไงเราไปดูกันได้เลยครับ ผม รู้สึกว่าแมปนี้เนี่ยรถจะเยอะมากนะครับ <laughs> โอ้จะกระบ้าอะไรดิกลมๆเนี่ยโอ้อะไรวะเนี่ยเต็มไปหมดนะครับผมเดี๋ยวเราต้อง รู้สึกว่าเดี๋ยวเราต้องขายแล้วนะหลังจากจบวิดีโอเดย์แล้วกันนะผมนะ รถดำเหลืองคันนี้ก็น่าวิ่งดีนะสวยดีนะครับสวยดีนะครับผม เดี๋ยว วันนี้เราจะไปเอารถมาทำการดึงนะเดี๋ยวผมไปเอาโซ่มาก่อนแล้วกันนะผม ไปเอารถไถไปเอาโซ่มาก่อน โอ้โหแม่งถอยแบบถอยไม่ดูเลยถอยล่วงเลยอ่ะ ไปลูกพ่ออยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ โอ้ไม่ใช่ ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวไปเอาโซ่ก่อนแล้วกันนะโอ้โห น่าจะขึ้นอยู่นะเพราะรถไถเราก็ ไม่ใช่คันเล็กๆอ่ะคันแบบคันตั้งใหญ่อ่ะนะครับผมผู้ชม เนี่ยคันตั้งใหญ่ก็น่าจะขึ้นนะผมไม่น่าจะยากสักเท่าไหร่นะอุ้ยเท่าไหร่นะครับผม ไปครับไปเดี๋ยวผมไปเอาโซ่แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับไปครับผม ปึ๊บไม่รู้จำซอยได้หรือเปล่าเลี้ยวอย่างเดียวนะนั่นไงผิดซอยว่าแล้วนั่นไง ผิดซอยเลยเห็นไหม เลี้ยวผิดซอยครับผม เฮ้ยแล้วใครวะเนี่ย ใครมันมายืนอะไรตรงนี้วะเนี่ย ใครมายืนอะไรตรงนี้วะเนี่ย ฮะใครแม่งมายืนอะไรตรงนี้วะเนี่ย โอ้พระเจ้าเอ้ย โอ้สวัสดีครับพี่โอ้สภาพ อันนี้คือที่รอรถเหรอทำไมมันเป็นกรอบอย่างเด้เนี่ย ไปครับผมไปดอนเด้ ลุยกันเลยครับผมลุยกันเลย โบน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  ตู้ ไปเดี๋ยวไปโซ่ก่อนแล้วกันนะครับเอาเบนซ์อยู่ตรงนี้นี่หว่าเอา เหมือนผมเลี้ยวผิดซอยยังไงไม่รู้อ่ะ ผมเลี้ยวผิดซอยแบบคุณผู้ชม เราต้องเลี้ยวซ้ายอีกเราต้องเลี้ยวซ้ายอีกซ้ายหนึ่งนะเมื่อกี้ผมไม่ได้เลี้ยวซ้ายไงผมตรงมาไง อ๋ออันนี้เป็นอู่นะครับอู่เก่า อู่ซ่อมรถเก่าแล้วกันนะผมเดี๋ยวจะเอาเบนซ์มาทำอยู่นะผม เลี้ยวไปเด้เลี้ยวไปเด้นี่ไงนี่ไง นี่เลยมันต้องปลดไหนเลย50นะครับ50รถผมวิ่งได้55เอง ขอยัดแซงเลยละกัน เดี๋ยวไปเอาโซ่ก่อนแล้วกันนะไปเอาโซ่ก่อนแล้วกันนะครับ มาเอาโซ่ครับมาเอาโซ่นู่นโซ่อยู่ตรงนู้น มาแล้ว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  จัดไปเลยครับจัดไปเลยสัตว์ไปเลยครับสัตว์ไปเลย มาแล้วครับบอลแล้ว มาเลยครับแมวลา เอาโซ่ก่อนละกัน โซ่ก่อนละกันโซ่ก่อนละกัน โซ่โซ่โซ่เอ๊ะโซ่อยู่ไหนวะ เอ๊ะโซ่มันอยู่ไหนอ๋อนี่ไงนี่ไงแวบๆนี่เอาไปเดียวก็พอแล้วนะครับผม เอา โซ่ไปอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย กึ๊บ ไปเดี๋ยวเราไปเอาโซ่ไปต่อกันดีกว่า โซ่ไปต่อกับรถดีกว่า โอ้ยมันกระตุกอะไรครับเนี่ย เอาไม่โดนดีกว่า ทะลุเฉยเลยอะไรวะเนี่ย ตรงยาวเลยนะคุณผู้ชมตรงยาวเลย มาดูว่ามันจะดึงขึ้นหรือเปล่านะครับ แต่ผมคิดว่าก็น่าจะขึ้นอยู่นะ ยุบนี่ยุบเด้ ยุบนี่ยุบเอาไม่ยุบดีกว่า ไม่รอไม่รอ อ๋อเราต้องเลี้ยวขวาใช่ไหมเลี้ยวขวาซอยหน้านี้ใช่ปะ อ๋อน่าจะใช่นะผมเอ้ยไม่ใช่นี่หว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อีกซอยนึงอีกซอยนึงเพราะซอยนี้มันเป็นซอยตันไง อีกซอยนึงอีกซอยนึงอีกซอยนึง ไม่ใช่ซอยนี้ซอยตันมันต้องเป็นซอยที่แบบทะลุได้เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่าตรงยาวเลยนี่หว่า อ๋อเลี้ยวซ้ายมาแล้วตรงยาวเลย เอ้าโหนี่ผมหลงชิบหายไปวอดเลยนี่หว่าเนี่ยตรงยาวเลยเนี่ย ตรงยาวเลยนะผม ลืม ไม่ลืมหรอกหลงนะผม แล้วมันมาหาวอะไรตอนนี้ว่าบ่าย 2นะคุณผู้ชมกินข้าวอิ่มปุ๊บแหม เข้าห้องมานะมันห้องมันเย็นไงมันก็เย็นฉ่ำเลย เย็นฉ่ำเลยครับผม โอ้อันนี้ก็รถก็มันก็ตก สวยซ้ำสวยซ้อน สวยซ้ำสวยซ้อนสวยซากสวยจริงๆ โอ้ย ถามว่าเหตุการณ์แบบนี้รถจริงมันรถจริงเคยมีไหมมันก็มีนะรถจริงอะนะผมยังไงก็ต้องมีละเหตุการณ์แบบนี้ใช่ไหม ไปถมสระแล้วตกสระอะไรอย่างเงี้ยยังไงก็ต้องมีนะผม โอ้โห ถมสระแล้วก็มาตกทรงตกสระให้กันดูอีกอ้าวบักข่าเนี่ยอุ้ยไม่ใช่ โอ้ยพี่มาตกสายผมดูได้ไงเนี่ยพี่เอ้ยเดี๋ยวกันนะ ทำไมแสงมัน ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ โดนไป2-3 ที ทำไมมันเบาอยากเฮอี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  โดนไป2-3 ทีเดี๋ยวลองดึงดูแล้วกันนะผม ลองดึงดูนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ยังไม่ได้แตะคันเร่งเลยนะปล่อยแค่คลัตช์เองนะเนี่ย เอ้ยทำไมมันจะดูง่ายๆจังวะ มันดูง่ายๆแล้วคุณผู้ชมเนาะมันดูง่ายๆนะผม <laughs> มันดูง่ายๆนะผมเดี๋ยวลองดึงดูดิ ฮะ ปึ๊บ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 เอ๊ะทำไมไอ้คอมมันสั่นจังวะ ชุดน้ำจะระเบิดหรือเปล่าเนี่ยไม่นะ เอาแล้วเรื่องเหยียบคันเร่งแล้วอู้ถังน้ำมันขูดเล็กน้อยแต่มันเป็นดินไง เรียบร้อยฮะเรียบร้อย เฮ้ยเหมือนผมเห็นเงาจรวดโอ้โหดูไง ไม่ใช่เรื่องยากสักเท่าไหร่เนาะ มันก็ไม่ใช่เรื่องยากสักเท่าไหร่นี่หว่า ดำเลยพี่ดำเลย ดำเลยครับดำเลย พอดำเลยโอ้ยแล้วมึงจะเดินหน้าไปทำไมล่ะพี่ เรียบร้อยครับเรียบร้อย หกล้อครับเป็นรถหกล้อแล้วกันนะวิ่งดินมาถมบ่อแล้วกันนะครับ วิ่งดินมาถมบ่อ สั่นไปครับสั่นไป เดี๋ยวผมไปถมบ่อเดี๋ยวผมไป ดันดินถมก่อนแล้วกันนะผู้ชมครับ ดันดินถมก่อนเลยแล้วกันนะผมวิดีโอนี้อาจจะไม่ยาวสักเท่าไหร่นะครับ ตึง ตั้ง ปึ๊บนี่นี่นี่ เฮ้ย รถไถมันลงไปแล้วมันขึ้นได้อยู่แล้วไง เฮ้ย เอาชิบหายแล้ว เฮ้ยอย่าลงน้ำดิ อย่าลงน้ำอย่าลงน้ำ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 นั่นน่ะ โอ้โหดันดีมากเลยว่ะ โอ้ดันแบบเรียบเลยอ่ะคุณผู้ชม โอ้ ดันแบบเรียบดีมากเลยดูดิ โคตรเรียบอ่ะดูอ่ะ โคตรเรียบเลยโคตรเรียบเลย จัดไปครับจัดไปจัดมา จัดไปกับละแมนดอกบัว ปึ๊บ เออ เยอะ เรียบร้อยครับเรียบร้อย เวลามันยังเหลือว่ะ เหลือเยอะเลยแต่ว่าเอาสัก15 นาทีแล้วกันนะสำหรับวิดีโอนี้ก็อันนี้ก็ถมเสร็จเป็นเรียบร้อย นะครับผม โอ้นี่ดินเหลืออย่างเยอะเลยว่ะเดี๋ยวเราไป เอาคันนี้ไปวิ่งดีกว่านะครับ เอานี้ไปวิ่งดีกว่าไปวิ่งดีกว่า วิ่งดีกว่าวิ่งดีกว่าไป รับดินครับไปรับดินอีกรอบ มีเพลงปะเนี่ยเอ๊ะทำไมไม่มีเพลงแล้วมันดูเงียบๆเหงาๆอย่างนี้วะเนี่ยโอ้โห ไปพี่ไปมันดูเงียบๆนะคุณผู้ชมเนาะโอ้ยเพราะฉะนั้นจัดไป อัตตุบีอาลูและแต่บอยเอเอ โอ้ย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  โอ้ยวอยเอไม่ลงเลยพระเจ้าเอ้ย อะไรครับเนี่ยโอ้ สภาพปันโถต้องผมต้องมาเจออะไรครับเนี่ย โอ้อะไรวะชนแล้วหนีไอ้นี่ เขามีแต่หนีแล้วชนไอ้นี่ชนแล้วหนี หนีแล้วชนมีด้วยเหรอวะหนีแล้วไปชนไง นี่ชนแล้วหนีครับผม ไปเลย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  ไปครับไปไปไป โอ้โหแหมเอาสวอยเอไปลงเลย เดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าเลนนี้เลยครับหอม ย้อย เอ๊ะ ทำไมทางมัน เอ๊ะทำไมทางมันดูหดๆวะ เอ๊ะทำไมทางมันดูเอ๊ะทำไมทางมันดูหดๆวะ เอ๋มันยังไงวะเนี่ย ฮะทำไมทางมันดูหดๆวะเราอาจจะคิดไปเองมั้ง เฮ้ยแมงวันเอ๊ะทำไมทางมันเอ๊ะอ๋อเอ๋ เอ๋ เต็มรถพอดีเลย ทำไมทางมันดูหดๆวะ เอ๊ะมันยังไงครับเนี่ย เต็มรถพอดีเลยคุณผู้ชมบัดโถเอ้ย ไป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  ทางก็หดโอ้อะไรของมันวะ ไอ้รถเราย้ายซานี่ไปไหนวะ อ๋อ รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเอาเราเอาขึ้นรถคันสีเหลืองไงไป เราขึ้นคันสีเหลืองไปไง อ๋อ ใช่ใช่เราขึ้นคันสีเหลืองไปมันก็เลยหาย เอาเวลายังเหลือเอาดูยาวๆเลยแล้วกันนะครับทางนั้นอ่ะ18 นาทีไปเลย เด้จัดจี้จอไก่ มุมเดิม <laughs> มุมเดิมเลยนี่หว่า มุมเดิมเลยเนี่ย ว้าวคอร์สพิกเซลเฮ้ยไม่ใช่ ปึ๊บเด ปอดเด วืบ เด้มันต้องเด้ ขับอย่างยากเลยแคทอ่ะ ขับอย่างยากเลยผู้ชมจริงๆนะแคทอ่ะ เดี๋ยวเออว่ะเดี๋ยววิดีโอหน้าผมว่าจะเอา6ล้อต่อพ่วงดูนะครับ โอเค ว่าจะ6ล้อต่อพ่วงดู ไปพี่ไป ไปแล้วครับไปเลย แค่นี้พอแค่นี้พอ ไปไปไปขึ้นไหวปะเนี่ยขึ้นไหวปะเนี่ยโอ้โหนี่ขนาดรถแบบไม่ค่อยหนักสักเท่าไหร่นั่นน่ะ โอ้โหโหไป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  ไปไป ตี ทางหดทางหด ทางหดเจอเลยโอ้ สวนกันไม่ได้นะตรงนี้ต้องหลีกกันอย่างเดียว หลีกกันอะ ต้องหาที่หลีกอย่างเดียวอะ โอ้ เฮ้ยมีเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนผมเห็นหลอดไฟตรงข้าง เอ๊ะตรงแสงมึกใช่ปะ ไม่น่าใช่มั้งน่าจะเป็นแสงแดดมั้ง ไปไปไปเอาไปเทครับผมเอาไปเท โอ้โหหกล้อแม่งซิ่งจริงคุณผู้ชม ซิ่งจริงคุณผู้ชมซิ่งจริง โอ้ โห โอ้โหโอ้ ไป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  โอเคดำครับดำ เดี๋ยวพอครับผมประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับวิดีโอนี้แล้วกันนะผมก็ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าแล้วกันนะผมสำหรับการถมสายเดี๋ยวก็จะมาถมอาจจะมาถมเรื่อยๆนะครับผม ถมเรื่อยๆเลยถมเรื่อยๆเลยนะครับผม โอ้ดินติดกระบะพี่ดินติดกระบะดำอีกดำอีกดำอีก นะผมมีด้วยเหรอดินติดกระบะฮ่าฮ่าฮ่า แล้วผมมันเป็นอะไรวะเนี่ยทรงผมเนี่ยโอ้ยรวมกันอะไรก็ไม่รู้สวัสดีครับผม